จ้า สวัสดีจ้า ผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้า อันนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเสี่ยวอาหารว่างไปให้หมูป่ากินเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาลองอันมาเบิ่งหน่อไม้ที่ว่าเฮาสับเหลือ ที่มันแข็งๆอะเนาะจ้ะ ว่าหมูป่าเฮาสิกินบ่เนาะจ้ะ มาลองเบิ่งนำกันเนาะจ้ะว่าหมูป่าเฮาสิกินบ่ อันนี้ก็เฮาก็สับหน่อไม้เพื่อที่จะเอาไปให้หมูป่ากิน เฮาเกลี่ย เฮาเกลี่ยข้าวเช้าแลงเด้อจ้า ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิใส่ห้ำผสมกับบ่อนเด้อจ้า แต่ว่าอาหารว่างนี่ก็สิมี สิมีต้นกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็หญ้าหวานหญ้าหวานนั่นเนเปีย ปากช่องหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นอาหารว่างอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้หน่อไม้ที่ว่ามันสับออกมันนั่น เป็นแข็งๆที่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้เนาะ เฮาก็สิลองเอาไปให้หมูป่ากินเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเพิ่นสิกินดีบ่จ้ะ แต่ถ้าผู้ใดบ่มีอาหารว่างหรือบ่มีแนวให้กินก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะ เฮาก็เกลี่ยห้ำเสาะเช้าแลงให้อิ่ม เพิ่นก็อยู่จ้ะ เพิ่นก็บ่เป็นหยัง แต่ถ้า เฮาอยากให้มันอ้วนท้วนสมบูรณ์หรือว่าจั่งใดเฮาก็เสริมไปนำแหน่ก็ได้จ้ะ เฮาก็สิสับชิ้นประมาณนี้เด้อจ้ะ พอให้เพิ่นนั่น กัดง่ายเนาะ ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิให้แล้วแต่ถ้ามื้อมีก็ให้มื้อบ่มีก็บ่ได้ให้ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ก็แล้วแต่ คนเลี้ยงเนาะว่าอั่น สิจั่งใดแต่ถ้าเฮามีเฮาก็หาเฮาก็เอาให้กิน มันก็สิได้บ่ยากคนเลี้ยงเนาะจ้ะ บ่จำเป็นต้องให้เขาตลอด ถ้าผู้ใดมีผักตบชวา มีหยังก็เอามาให้กินได้เด้อจ้ะ เพราะว่าหมูป่าเพิ่นสิกินเบิดได้หลายอย่างเนาะจ้ะ ถ้ามีต้นกล้วยก็ให้ต้นกล้วยเป็นหลักก็ได้ เพราะว่าต้นกล้วยนี่มันสิช่วยระบบย่อยเพิ่นนำจ้ะ อ้าวได้แล้วจ้ะพี่น้อง ไปเลย ไปลองให้เพิ่นกินนำกันว่าเพิ่นสิกินบ่เนี่ยจ้ะ ไปกันเลย อันนี้ก็กำลังต้มบ่อนไว้ให้หมูป่าเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาให้กินตอนเช้ามันเบิดแล้วเนาะคะแต่ยากเฮ็ดหน่อไม้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่น แต่ถ้ามันร้อนเฮาก็ต้องเอามาผสมน้ำให้มันเย็นก่อนจ้ะ อันนี้คือต้มบ่อนให้เพิ่น อันนี้ก็สิต้มหม้อใหญ่เลยเด้อจ้ะ เพราะว่าสิได้กินหลายมื้อเนาะ ไปลองเบิ่งจ้าว่าเพิ่นสิกินบ่ <coughs> กำลังนอนเล่น อ่า กินไหมกินไหม เออ เอะนะ เอ๊ะ กินซะลูก กินอยู่จ้าพี่น้อง เพิ่นก็มักอยู่เด้อจ้า อ้าว นั่น อืม มากิน รอว่างๆแลงๆพุ่นล่ะจ้ะจั่งสิได้เก็บคอกให้เพิ่น เพิ่นลากกะละมังไปไกลเนาะ เอาบ่ถึง ซุเทื่อก็สิใส่กะละมังให้กินนั่นล่ะจ้ะ กินดีอยู่เด้อจ้าพี่น้อง หน่อไม้ก็ถ้าผู้ใดไปสับหน่อไม้มาจั่งซี้เหลือถ้าบ้านเลี้ยงหมูป่าก็ บ่ถิ้มก็ดีคือกันเด้อจ้า ก็เอามาให้หมูป่ากินได้ อันนี้เราก็สามารถประหยัดต้นทุนแล้วก็เฮ็ดให้หมูเราอั่นอ้วนขึ้นได้จ้ะ นี่เพิ่นจะก็สิกิน มักอยู่จ้ะพี่น้องหน่อไม้ อันผานกเค้าบ้านเฮาก็สังเกตเห็นเนาะ ตอนมาซ่อมคอกก็ใช้ไม้ไผ่เนาะ เพิ่นก็แฮ่นกินจ้ะ แบบว่างัด งัดมาแฮ่นกิน ไม้แข็งแข็งหั้นนะ ก็เลยว่าอั่นหน่อไม้นี่เพิ่นก็ต้องกินแท้ล่ะ ก็เลยเอามาลองเบิ่ง ก็กินดีอยู่จ้ะ ก็สามารถเป็นอาหารว่างได้อีกอันอย่างหนึ่งเด้อจ้า จ้า ผานกเค้าบ้านเฮาก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คันถ้าถูกใจแล้วเป็นประโยชน์จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า